อายุบวร สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผม Nitipoom Navaratna ในรายการเปิดเลนส์ส่องโลก ทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง3แห่งนี้ครับ วันนี้ผมและก็ทีมงานเปิดเลนส์ส่องโลกนั้นจะมารับใช้ท่านผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องของ สาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกา หรือว่าเรียกสั้นๆว่าเป็นประเทศแบบศรีลังกาเนี่ยนะครับ โดยแท้ที่จริงเนี่ยประเทศนี้เนี่ยในอดีตเนี่ยมีชื่อมากมายหลายแบบ ไม่ว่าจะชื่อ สิงหนทวีปไม่ว่าชื่อเกาะลงกาเกาะลังกาหรือว่าลังกาทวีปอะไรมากมายหลายอย่าง จนกระทั่งชาวโปรตุเกสนะเรียกประเทศนี้ว่าไซโล แล้วต่อมาเนี่ยนะครับชาวฮอลันดาหรือว่าพวกเนเธอร์แลนด์นะก็เรียกประเทศนี้ว่าซีแลนด์ พอตอนหลังอังกฤษเข้ามาเนี่ยนะครับก็ถึงเรียกประเทศนี้ว่าซีลอน จนกระทั่งพุทธศักราช 2515 ครับก็มีการเปลี่ยนชื่อประเทศนี้ว่าเป็นศรีลังกา หรือศรีลังกาเนี่ยนะครับโดยมีความหมายว่าเกาะแห่งความรุ่งโรจน์ เมื่อท่านผู้ชมเนี่ยก้มดูแผนที่เนี่ยนะ ของประเทศอินเดียหรือของชมพูทวีปนะท่านจะเห็นว่าอินเดียเนี่ยเป็นเหมือนกับรูปคางของคนตั้งแต่แก้มลงมาถึงคางเนี่ยนะ แล้วตรงปลายคางเนี่ยนะครับก็จะเป็นช่องแคบพอก แล้วต่อไปก็จะเป็นเกาะที่เป็นหยดรูปน้ำตาเนี่ยนะครับ มีคนบอกว่าประเทศศรีลังกาเนี่ยนะครับเป็นประเทศที่ไม่มีความสงบสุข เป็นประเทศที่ต้องพบกับความทุกข์ยากอยู่ตลอดเวลา เพราะความที่เป็นรูปหยดน้ำตาที่ไหลมาจากพวงแก้มของประเทศอินเดียนี่นะครับ พูดถึงศรีลังกาเนี่ยนะฮะท่านจะเห็นว่าทางตอนเหนือนั้นแน่นอนครับจดประเทศอินเดีย ถ้าพูดถึงตอนตะวันตกเนี่ยนะฮะตรงนั้นก็จะเป็นมหาสมุทรอินเดียครับ แล้วถ้าเป็นตอนเหนือแล้วก็ตอนตะวันออกเนี่ยนะอันนั้นจะเป็นอ่าวเบงกอล เป็นทางตอนใต้เนี่ยก็เป็นมหาสมุทรอินเดียนะ แล้วพอพ้นลงไปหน่อยนึงก็จะเป็นหมู่เกาะมาลดีฟ ตรงนั้นจะเป็นทั้งหมดเนี่ย 1,900 กับอีกหนึ่งเกาะที่มาจากการล่มสลายของพวกบรรดาซากพวกสัตว์ทะเลต่างๆนานา พูดถึงสูงสุดของประเทศศรีลังกาเนี่ยนะครับจะเป็นจังหวัดเจฟนาแล้วตรงนั้นจะเป็นช่องแคบประมาณ80กิโลเมตร ในประเทศศรีลังกาเนี่ยนะจะว่าไปแล้วเนี่ยเป็นประเทศที่ไม่ใหญ่ประมาณครึ่งหนึ่งของประเทศมาเลเซียนะฮะแล้วก็ใหญ่กว่าเกาะภูเก็ตของเราเนี่ยประมาณ82เท่า มีพื้นที่ทั้งหมดนี่นะครับก็ประมาณ 65,600 กับ 10 ตารางกิโลเมตร เมืองหลวงของประเทศศรีลังกานั้นนะจะอยู่มาทางทิศตะวันตกมาทางใต้หน่อยฮะ ติดกับริมทะเลติดกับมหาสมุทรอินเดียเลยนะครับแล้วก็เคยเป็นเมืองท่าเก่าแก่ที่สำคัญมากฮะ นั่นคือกรุงโคลัมโบครับ แล้วก็เมืองลำดับรองของประเทศศรีลังกานั้นคือเมืองแคนดี้ เมืองแคนดี้เนี่ยขยับไปอยู่ใจกลางหน่อยนะครับ แล้วก็แคนดี้นั้นเคยเป็นเมืองหลวงเก่าเป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยแคนดี้ที่มีชื่อเสียงเนี่ยนะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยนะครับเมืองแคนดี้เนี่ยยังเป็นสถานที่ที่สำคัญทางพุทธศาสนาเพราะว่าเป็นเมืองที่เป็นที่ประดิษฐานของพระเขี้ยวแก้ว ของสมเด็จพระพุทธเจ้าครับ เมืองลำดับ3เนี่ยนะครับ ก็เห็นจะเป็นเมืองรัตนาปุระหรือว่าจังหวัดรัตนาปุระนะครับ ในห่วงช่วงเวลาหนึ่งนะครับเคยมีคนไทยไปอยู่ถึง 5,000 คน คนไทยที่ไปอยู่เมืองนี้นะครับส่วนมากจะไปทำพลอยจะไปทำเหมืองจะไปซื้อพลอยฮะ แล้วก็เป็นเมืองที่มีอัญมณีเนี่ยมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะครับบรรดาพวกซัฟไฟร์หรือว่าพลอยสีน้ำเงินต่างๆ จากการสำรวจล่าสุดเนี่ยนะครับว่าประชากร ของประเทศศรีลังกาเนี่ยนะครับมีทั้งสิ้น 20 ล้านกับ 9 แสนคนในขณะที่ จากการสำรวจล่าสุดเหมือนกันนะครับประชากรไทยหรือพลเมืองชาวไทยของเราเนี่ยนะครับมี 65 ล้านคน นั่นหมายความว่าคนไทยนั้น มีมากกว่าคนศรีลังกา ถึง 3.12 เท่าทีเดียวนะครับ ถ้าพูดถึงประเทศศรีลังกาเนี่ยนะมีพื้นที่เนี่ยน้อยกว่าประเทศมาเลเซียเนี่ยครึ่งหนึ่ง แต่ประชากรเนี่ยนะครับเกือบจะเท่ากันนะ นั่นหมายความว่าประเทศศรีลังกามีประชากรหนาแน่นแบบพอสมควรแต่ไม่มากเท่ากับประเทศไต้หวันนะแต่ก็จะถือว่าเป็นความหนาแน่นแบบพอสมควรนะ คนประเทศศรีลังกาส่วนใหญ่นี่นะครับจะเป็นพวกดราวิเดียน แล้วท่านจะเห็นว่าคนพวกนี้ยังแบ่งออกมากมายหลายเชื้อสายหลายเผ่าพันธุ์นะครับพวกดราวิเดียนด้วยกันเนี่ยนะครับก็ยังแบ่งเป็นพวกซิงฮาลิส ซึ่งภาษาไทยเราเรียกว่าเป็นชาวสิงหลเนี่ยนะชาวสิงหลเนี่ยนะครับมีถึง 81.9% นะฮะ ของประชากรในประเทศนี้ดังนั้นเนี่ยภาษาซิงฮาลิส ก็เป็นภาษาที่ถูกใช้อย่างเป็นทางการครับ พวกทมิฬก็ไม่ยอมฮะจริงๆแล้วพวกตัวเองเนี่ยมีประมาณ 9.1% เท่านั้นนะ แต่ก็บังคับรัฐบาลว่าให้เอาภาษาทมิฬเนี่ยเป็นภาษาแบบราชการด้วย ถ้าจะพูดถึงภาษาอย่างเป็นทางการเป็นภาษาราชการเนี่ยนะครับก็จะมีทั้งภาษาซิงหลิสแล้วก็ภาษาพวกทมิฬนะครับ ทีนี้ไปดูพวกภาษาอังกฤษนะครับก็มีใช้กันโดยทั่วไปการติดต่อสื่อสารการทำมาค้าขายต่างๆเนี่ยนะครับผู้คนก็มักจะใช้ภาษาอังกฤษแล้วก็ในประเทศศรีลังกาครับผมอยากจะเรียนว่าผู้คนที่นี่ใช้ภาษาอังกฤษดีเนี่ยนะครับผมตระเวนเหนือใต้ออกตกมามากมายหลายสิบเที่ยวแล้วเนี่ยนะอยากจะบอกว่าแม้แต่พระแม้แต่เด็กวัดเนี่ยนะไปที่ไหนก็ใช้ภาษาอังกฤษได้ดีนะครับ ถ้าเป็นพวกเบอร์เกอร์ซึ่งผมเรียนแล้วเนี่ยนะครับว่าจะเป็นพวกคอคิซอยเป็นพวกเผ่าพันธุ์ฝรั่งมีลูกกับชาวพื้นเมืองเนี่ยนะครับพวกนี้บางครั้งก็ใช้ภาษาโปรตุเกสบางพวกก็ใช้ภาษาดัช แล้วก็บางพวกก็ใช้ภาษาอังกฤษครับ พูดถึงประชากรของ ประเทศศรีลังกาทั้งหมดเนี่ยนะครับ20 ล้าน 9 แสนคนเนี่ยนะนับถือศาสนาพุทธเนี่ย 76.7% นะ แล้วก็รองลงมาครับเป็นพวกนับถือศาสนาอิสลามพวกนี้เนี่ยจะมี 8.4% แล้วรองลงมาจากนั้นนะครับเป็นพวกที่นับถือศาสนาฮินดู พวกนี้เนี่ยจะนับถือมากถึง 7.9% แล้วก็ศาสนาคริสต์นะครับก็คือ 7% ในโลกนี้เนี่ยนะครับมีหลายประเทศนะที่ใช้เงินรูปีนะท่านไปอินเดียเนี่ยนะครับผู้คนที่นั่นก็ใช้เงินรูปี ท่านไปประเทศศรีลังกาเนี่ยนะครับผู้คนที่นั่นก็ใช้เงินรูปีดังนั้นเนี่ย เวลาท่านจะใช้จ่ายเงินในสกุลรูปีนะโปรดทราบนะครับว่าเป็นรูปีอินเดียหรือว่าเป็นรูปีศรีลังกาถ้าเป็นรูปีศรีลังกาเนี่ยนะครับจะมีค่าน้อยกว่ารูปีอินเดียเนี่ยนิดหนึ่งนะฮะ แต่ในประเทศศรีลังกาเนี่ยนะครับหลายแห่งก็ยอมรับเงินสกุลดอลลาร์ท่านพกดอลลาร์ไปนี่ก็มีโอกาสจับจ่ายใช้สอยได้